สวัสดีค่ะ พวกเราโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง เรื่องไคโตซานจากกระดองปูและเปลือกกุ้ง มีสมาชิกดังนี้ 1. นางสาวพรวรินทร์พรมเบา 2. นางสาวพิวิภาจันทา และ 3. นางสาวชนารดีนาลี อาจารย์ที่ปรึกษา นายนฤเบศจันทเดช และนางพัชรีคำแก้ว ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากครัวเรือนของเรามีการใช้น้ำเพื่ออุปโภคและบริโภคจำนวนมาก โดยเฉพาะห้องครัวต้องใช้น้ำในการชำระล้างสิ่งสกปรก และเมื่อสังเกตจะพบไขมันและน้ำมันลอยตัวปิดบนผิวน้ำ ทำให้ค่าออกซิเจนในน้ำต่ำ ทำให้เกิดผลเสียส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต ทั้งมนุษย์และสัตว์ที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติได้ ไคโตซานเป็นสารสกัดที่สกัดได้จากธรรมชาติ โดยสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง ไคโตซานมีประโยชน์มากมาย ซึ่งคุณสมบัติหนึ่งของไคโตซานคือบำบัดน้ำเสีย เนื่องจากเป็นสารตกตะกอนธรรมชาติ และไคโตซานยังสามารถย่อยสลายเองได้ตามธรรมชาติ จึงปลอดภัยสำหรับใช้กับมนุษย์และสัตว์ ด้วยเหตุผลดังกล่าว ผู้จัดทำโครงงานจึงมีแนวคิดในการทำไคโตซานจากกระดองปูและเปลือกกุ้ง ซึ่งเป็นวัสดุเหลือทิ้งจากร้านอาหารที่นำกลับมาใช้ประโยชน์ และยังเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดไขมันและน้ำมัน วัตถุประสงค์ 1. ศึกษาผลการสกัดไคโตซานจากกระดองปูและเปลือกกุ้ง 2. เปรียบเทียบประสิทธิภาพของไคโตซานจากกระดองปูและเปลือกกุ้งในการดูดซับไขมันและน้ำมัน ปัญหา ไคโตซานจากกระดองปูและเปลือกกุ้ง สามารถบำบัดน้ำเสียในครัวเรือนได้จริงหรือไม่ สมมุติฐาน ไคโตซานจากกระดองปูและเปลือกกุ้ง มีความสามารถในการดูดซับไขมันและน้ำมันของน้ำเสียได้ดี ตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ตัวแปรต้น ไคโตซานจากกระดองปูและเปลือกกุ้ง ตัวแปรตาม ลักษณะทางกายภาพของไคโตซานจากกระดองปูและเปลือกกุ้ง ตัวแปรควบคุม ปริมาณกระดองปูและเปลือกกุ้ง และกระบวนการในการสกัด สำหรับวิธีการดำเนินงานมี 2 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 การสกัดไคโตซานจากกระดองปูและเปลือกกุ้ง เริ่มจากกลุ่มของพวกเราจะนำกระดองปูและเปลือกกุ้งมาล้างทำความสะอาดและนำไปตากแดดให้แห้งนำมาปั่นให้มีขนาดเล็กลงและนำมาตำให้ละเอียด จะได้กระดองปูและเปลือกกุ้งป่นค่ะ จากนี้จะเป็นขั้นตอนการสกัดไคโตซานแบ่งออกเป็น 3 กระบวนการคือ 1. การแยกโปรตีน พวกเราจะนำกระดองปูและเปลือกกุ้งมาเทลงในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้นร้อยละ4โดยมวลต่อปริมาตรในอัตรา1ส่วน4นำไปต้มที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 2 ชั่วโมง จากนั้นนำมากรองแล้วล้างด้วยน้ำกลั่นจนมีค่า pH เป็นกลาง จึงนำไปอบต่อที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 2 ชั่วโมงจนแห้งสนิทค่ะ 2. การแยกแร่ธาตุ พวกเราจะนำกระดองปูและเปลือกกุ้งมาเทลงในสารละลายกรดไฮโดรคลอริก ความเข้มข้นร้อยละ4โดยปริมาตรต่อปริมาตรในอัตรา1ส่วน4นำไปต้มที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 2 ชั่วโมง จากนั้นนำมากรองแล้วล้างด้วยน้ำกลั่นจนมีค่า pH เป็นกลาง จึงนำไปอบต่อที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 2 ชั่วโมง จะได้ไคตินจากกระดองปูและเปลือกกุ้ง 3. การดึงหมู่อะซิติน พวกเราจะนำไคตินจากกระดองปูและเปลือกกุ้งมาเทลงในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้นร้อยละ50 โดยมวลต่อปริมาตรในอัตรา1ส่วน4นำไปต้มที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 2 ชั่วโมง จากนั้นนำมากรองแล้วล้างด้วยน้ำกลั่นจนมีค่า pH เป็นกลาง จึงนำไปอบต่อที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 2 ชั่วโมง จะได้ไคโตซานจากกระดองปูและเปลือกกุ้งค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการทั้ง 3 ขั้นตอนแล้ว พวกเราจะนำไคโตซานมาสังเกตลักษณะทางกายภาพของไคโตซานจากกระดองปูและเปลือกกุ้งค่ะ ขั้นตอนที่ 2 การเปรียบเทียบประสิทธิภาพของไคโตซานจากกระดองปูและเปลือกกุ้ง พวกเราจะเก็บตัวอย่างน้ำทิ้งในช่วงเวลาเดียวกันมาใส่ในบีกเกอร์บีกเกอร์ละ 200 มิลลิลิตร วัดค่า pH ของน้ำทิ้ง จากนั้นชั่งไคโตซานจากกระดองปูและเปลือกกุ้งอย่างละ 4 กรัมมาเทลงในบีกเกอร์ของน้ำทิ้ง คนเป็นเวลา 5 นาทีและตั้งทิ้งไว้ 1 คืน จากนั้นวัดค่า pH ของน้ำทิ้ง สังเกตลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปของน้ำทิ้ง ทำการแยกไขมันและน้ำมันออกจากน้ำทิ้ง วัดปริมาตรไขมันที่ได้ แยกตะกอนที่ได้และนำตะกอนไปตากแดด นำตะกอนมาชั่งเพื่อหาค่าน้ำหนัก บันทึกผลการทดลองค่ะ สรุปผลการทดลองสำหรับการทดลองแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 การสกัดไคโตซานจากกระดองปูและเปลือกกุ้ง พบว่ากระดองปูน้ำหนัก 50 กรัม ได้ไคโตซานประมาณ 23 กรัม และเปลือกกุ้งน้ำหนัก 50 กรัม ได้ไคโตซานประมาณ 20 กรัม และทั้งนี้กระดองปูและเปลือกกุ้ง สามารถนำมาสกัดไคโตซานได้ ซึ่งไคโตซานมีลักษณะเป็นของแข็งไม่ละลายน้ำ มีกลิ่นอ่อนๆ แต่แตกต่างกันที่ไคโตซานจากกระดองปู เป็นชิ้นเล็กๆป่นสีขาว ส่วนเปลือกกุ้งจะเป็นแผ่นสีขาวครีม กระดองปูยังมีปริมาณไคโตซานมากกว่าเปลือกกุ้ง และมีความแข็งแรงมากกว่า เมื่อนำไปทดลองดูดซับไขมันและน้ำมันของน้ำทิ้งจากครัวเรือน ไคโตซานจากกระดองปูและเปลือกกุ้ง สามารถดูดซับไขมันและน้ำมันจากครัวเรือนได้ดีที่สุดค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยเป็นสารเร่งการตกตะกอนทำให้น้ำทิ้งใสขึ้นอีกด้วย ประโยชน์ที่ได้รับ 1. สามารถลดปริมาณไขมันและน้ำมันจากน้ำทิ้ง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาน้ำเสีย ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้ 2. เพิ่มมูลค่าให้แก่กระดองปูและเปลือกกุ้ง และสามารถนำของเหลือทิ้งมาใช้ให้เกิดประโยชน์ 3. เป็นแนวทางในการช่วยลดวัสดุสงเคราะห์ หรือวัสดุเคมีที่นำมาใช้ในการดูดซับไขมันและน้ำมัน และ 4. สามารถนำไปเป็นแนวทางในการนำไคโตซานมาผลิตเป็นสารดูดซับหรือกรองไขมันและน้ำมัน รวมทั้งยังเป็นสารเร่งการตกตะกอนเพื่อใช้ในการบำบัดน้ำทิ้งได้ ข้อเสนอแนะ 1. การศึกษาเพิ่มเติมเพื่อนำไคโตซานไปประยุกต์ใช้ในระบบบำบัดน้ำเสียในโรงเรียนหรือชุมชน 2. การศึกษาต่อยอดเพื่อนำไคโตซานไปผลิตเป็นแผ่นกรองไขมันและน้ำมัน